คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ วันนี้ เขาเรียกว่า ยอมเสียเหงื่อ เพื่อข้าวมื้อเดียวกับเสี่ยชัชนะครับ เดี๋ยวเราเย็นนี้เราไปดูว่าเสี่ยชัชจะเลี้ยงอะไรเราเนาะเดี๋ยวตามไปดูกัน อ่ะตากล้องมาส่องนี้ก่อนเลยนี่ของอันนี้ของเสี่ยชัชนะ
ครับ อันนี้ขีดเดียวนะครับ
ของเสี่ยชัชขีดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ
ขีดเดียว
ของเสี่ยชัชขีดเดียวฮะ
ครับ
มันเป็นร้านอาหารมั้งประมาณนั้นนะครับ ซึ่งกำแพงเพชรผมไม่รู้จักเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านอร่อยไม่อร่อยร้านไหนดีไม่ดีผมไม่รู้จัก
คือเรามาเจอกันแล้วนะ
ในเมื่อเราเหนื่อยแล้วนี่ ครับผม
มาต่างจังหวัด
ครับพี่
เราก็มาเจอกันเสี่ยชัชก็ดีใจมาก
อย่านานนะ เฮ้ย อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเสี่ยชัชทำส่งทุกวันเขาก็รับทุกวันดิถูกไหมฮะทำไมเอามาคืนอ่ะ
โอ้โห ใช่ ก็มันก็คงกลัวไปไม่รอดอ่ะ
<laughs>
แต่กุญแจไม่คืน
วันนี้ เขาเรียกว่า ยอมเสียเหงื่อ เพื่อข้าวมื้อเดียวกับเสี่ยชัชนะครับ เดี๋ยวเราเย็นนี้เราไปดูว่าเสี่ยชัชจะเลี้ยงอะไรเราเนาะเดี๋ยวตามไปดูกัน ครับเรามาตรวจ เขาเรียกว่าตรวจโควิดก่อนเนาะ แต่แบบเนี้ยพี่ชัดมันเขาเรียกว่ามันใช้
ครับ
เกี่ยวกับน้ำลาย
น้ำลายใช่น้ำลาย
ใช้น้ำลายนะครับ เพราะว่าจมูกไม่ไหวแล้วมัน
ครับ
เกือบทุกวันนะพี่
ใช่ใช่
<laughs> แย่เกือบทุกวัน
มาเดี๋ยวเรามาตรวจกันเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ครับผม ใช่ใช่ครับพี่
นี่นะครับเราต้องตรวจกันบ่อยๆนะ
อันนี้เป็นน้ำลายของเสี่ยชัชนะครับอ่ะ ดูผล ครับ
เอาจะๆเลยนะครับ
1 2 3มาแล้วครับ
มาแล้ว
อ่ะช่วงรอเวลาของ
ครับ
เสี่ยชัช
เอามั่ง
ผมด้วย
ได้
อย่ามาแจ็คพอตตรงนี้นะ
<laughs>
อ่ะตากล้องมาส่องนี้ก่อนเลยนี่ของอันนี้ของเสี่ยชัชนะ
ครับ อันนี้ขีดเดียวนะครับ
ของเสี่ยชัชขีดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ
ขีดเดียว
ของเสี่ยชัชขีดเดียวฮะ
ครับ
ผมนะครับแล้วแต่หนึ่งนะครับ ของเสี่ยชัชครับเสี่ยชัชสายเปย์
ครับ นี่เสี่ยชัชนะครับ
สรุปพวกเราขีดเดียวนะครับไม่ท้องนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
พวกเรามาอยู่ด้วยกันไม่ท้องนะพี่เนาะ
วันไม่ท้องวันนี้วันที่เท่าไหร่11เนาะ
11ครับ
โอเควันนี้ 11นะครับวันนี้ครับไม่ท้อง
นี่ 11นะครับไม่ท้องนะครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับอ่ะ นะครับวันนี้ อย่างที่เกริ่นไว้นะครับ วันนี้ผมลงทุนไปช่วยเสี่ยชัชเนาะ เขาเรียกว่า ไปขนหน่อกล้วยเอาหน่อกล้วยไปส่งลูกค้านะครับก็ได้เหงื่อมาเลยทีเดียว เพื่ออะไรเพื่อมื้อนี้นะครับมื้อเย็นมื้อนี้นะครับผมจะให้เสี่ยชัชเลี้ยงข้าวผม วันนี้ก็มาถึงที่เป้าหมายแล้วแหละครับว่ามันเป็นร้านอาหารมั้งประมาณนั้นนะครับซึ่งกำแพงเพชรผมไม่รู้จักเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านอร่อยไม่อร่อยร้านไหนดีไม่ดีผมไม่รู้จักผมมาตามเสี่ยชัชเนาะก็แล้วแต่เขาเนาะว่าจะจัดอะไรให้เรากินจะเลี้ยงเราที่ไหน ในเมื่อเรามาแล้วเรามาช่วยเขาแล้ว ต้องตามใจเขานะฮะแล้วก็ก่อนที่เราจะมาเนี่ยเราก็ เขาเรียกว่าตรวจโควิดกันแล้วเนาะผมก็เสี่ยชัชตรวจเรียบร้อยนะครับจะได้ไม่ดราม่าเพราะส่วนใหญ่เราตรวจกันจริงแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอา ในการตรวจ มาเผยแพร่เนาะมาออกอากาศนะครับทุกคนก็เข้าใจว่าพวกเราไม่ตรวจทำไมไปนู่นไปนี่ไปนั่นทำไมไม่ระวังตัวเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่วันเนี้ยคลิปเนี้ยผมตรวจเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตามเข้าไปหาเสี่ยชัชนะครับตอนนี้รู้สึกจะอยู่ด้านในแล้วแหละนะครับไป อ่ะพี่ชัด
ครับ
วันนี้ ผมมาเพื่อการนี้เลยพี่
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ไปช่วยพี่ก็เต็มใจช่วยแหละเนาะไม่ได้หวังแค่ว่า
อ๋อ ใช่
จะมากินข้าวหรอก
อ่าอ่า
ก็คือมันก็ต้องมีอะไรเล็กน้อยๆเนาะ
ครับ
เราเหนื่อยแล้วนี่ใช่ไหม
อ่าใช่ คือเรามาเจอกันแล้วนะ
ในเมื่อเราเหนื่อยแล้วนี่ ครับผม
มาต่างจังหวัดเราก็มาเจอกันเสี่ยชัชก็ดีใจมากนะ
ครับพี่ ครับผมคืออย่างนี้ครับผมถูกชะตาพี่เขา
ครับ
เนาะผมเลยย้อนกลับมาอีกนะครับ
อืม
พี่เขาเป็นคนที่การพูดการจาเนี่ยคือผมว่าผมคบได้เนาะพี่เขาเป็นคนที่แบบซื่ออย่างที่ทุกคนรู้นะครับไม่ว่าจะไม่ใช่แค่ผมนะพี่นะ
ใช่
ในทีมผมเนี่ยในพรรคพวกผมเนี่ยได้มาสัมผัสกับพี่แล้วเนี่ย
อ่า ครับ
ได้มาคุยกับพี่แล้วเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ยพี่ชัดเนี่ยแกเป็นคนซื่อๆคำพูดแบบ ซื่อเลยอะ
ครับก็อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมทุกอย่างครับตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว
เนาะ ครับพี่ ครับ
แล้ว ขอบคุณนะครับที่ วันนี้มาช่วยกันยกหน่อเนาะโอ้โห วันนี้ก็พามาเลี้ยงนะ
<laughs> ครับพี่
นี่นะวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ร้านตับหวานเนาะ
ที่อยู่ที่
อ่า
พี่แนะนำร้านเลยพี่แต่ตอนนี้อาหารผมชิมหลายอย่างเลยแต่ก็รสชาติดีใช้ได้
แนะนำร้าน ใช่ ครับใช้ได้
เพียงแต่ว่าร้านเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับพี่
อันนี้คืออยู่ระหว่างท่าขุนรามกับบ้านใหม่สุวรรณภูมินะครับ
ครับ
เราก็ ดันด้นมาจากปากดงเพื่อมากินตรงนี้นะครับ
ปากดง เดี๋ยวร้านนี้อยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนครับพี่
คืออำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรของเรานี่เองนะครับ
จังหวัดกำแพงเพชรเนาะครับผม
เข้ามาสายนาบ่อคำ
ครับผม
นะครับก็ถึงสี่แยกนครชุมก็นะครับก็
ฮะ
เลี้ยวมาสายนาบ่อคำเลยนะ
ครับผมเท่าที่ผมดูแล้วร้านก็เรียบง่ายนะพี่เนาะ
ทะลุ ใช่
รสชาติอาหารเนี่ยเน้นที่รสชาติอาหารดีกว่า
ก็
ฮะ
รสชาติอาหารเขาก็นี่นะครับเป็นเมนูแบบอีสานเนาะ
ครับ
ปนพื้นบ้าน
ได้ข่าวเป็นร้านประจำของเสี่ยชัชเลยนี่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็เสี่ยชัชก็ชอบกินแนวนี้นะครับ
<laughs> ครับผม ครับ
โดยเฉพาะข้าวผัดก็หอมอร่อยมากนะครับข้าวผัดกุ้ง
หอมอะไรฮะ
<laughs>
อ่ะพี่ชัด
หอมไปหมดนะ
เอางี้ EP ก่อนเนี่ยที่มาคือมันมาหลายคน มันคุยกันหลายคนเลยเรา
ใช่ ครับ
เลยจับต้นชนปลายไม่ได้มากนัก
ไม่ได้มาก
วันเนี้ยผมมาผมคุยพี่ชัด
อืม
ตัวต่อตัวเลยดีกว่า
ครับ
ที่ผมตามมานะ EP นั้นน่ะได้ข่าวผมก็ติดตามพี่อยู่เนาะว่าไม่ว่าจะเป็นทางเพจทางข่าวก็ดีอะไรก็ดี
อืม
เสี่ยชัชเนี่ย อะไรนะเขาบอกว่าเสี่ยชัชตกอับ
ใช่
เสี่ยชัชนู่นนี่นั่นมันจริงไหมพี่
ครับ
อันนี้ผมอยากได้ยินจากปากพี่อีกทีหนึ่งวันนั้นว่า
ก็
EP ที่แล้วเนี่ยคือคนมันเยอะ
ครับ
มันแย่งกันพูดไงพี่อ่ะ
ก็ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะคือว่าไอ้คำว่าตกอับอ่ะมันไม่ถึงขนาดนั้นนะมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
ครับ ครับผม ฮะ
ช่วงโควิดตอนนี้โควิดก็ยังแรงอยู่นะ
ครับ
ยังแรงอยู่ พูดถึงโควิดเนาะ
ครับ
ก่อนมานี่เรา
อ๋อเราตรวจกันที่เรียบร้อย
เราตรวจแล้ว
ก่อนที่เราจะ
ก็เลยมาครับครับ
ทำรายการกันจะมาถ่ายกันเราก็ตรวจก่อนเนาะ
ใช่ แต่เราก็ไม่ได้ประมาทนะก็คือเราก็
ครับผม
ดูแลสุขภาพเราให้ดีใช่
มันเป็นอย่างงี้พี่ชัด ทุกๆคลิปของผมเนี่ยผมตรวจกันก่อนเพียงแต่ว่า
อ่า
ผมไม่ได้เอามาออกอากาศ
อ่าใช่
ซึ่งอย่าง EP ที่แล้วเนี่ย
อ่า
ผมกลัวจะมีการดราม่าเกิดขึ้น
ใช่
ผมก็เลยเฮ้ยพี่ชัดเรามาตรวจกันแล้วเราให้พี่น้องเราได้ดูเลยดีกว่าเนาะ
อืม ใช่ใช่เอาจะจะเลยเออบางทีก็ใจเสียเหมือนกันเนาะไลฟ์สด
วันนี้ก็ชัดเจนครับผม ปรากฏว่า <laughs>
<laughs> หายถ้าขึ้น2 ขีดนะ
นะครับพวกผมผ่านนะครับไม่ท้องฮะผมกับพี่ชัดไม่ท้องนะครับตรวจแล้ว
อะไรวะนะ อืม อืม อ่าใช่ เพราะว่าผมเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วแล้วอย่างสามเข็ม
<laughs> ครับ ใช่
สามเข็มมาแล้วหมาดๆเลยนะครับก็เราก็มาพูดถึงเรื่องตกอับกันต่อนะครับ
พี่ครับ
ไอ้คำว่าตกอับนี่มันเพียงแต่ว่ามันก็ทั่วไปเนาะว่าการที่งานแสดงอะไรต่ออะไรอ่ะมันไม่ใช่มีเฉพาะ
ครับ ไม่ใช่ แค่พี่
เออใช่
พวกศิลปินเนี่ยพวกเนาะ
ใช่
เขาเรียกว่าศิลปินดาราอย่างพวกพี่
เออ ครับ
อย่างผมมาทำก่อสร้างผมมีงานอยู่แล้ว
ใช่เออมีงานอยู่แล้ว
ก่อสร้างมีงาน
อืม
ต้อนรับอยู่แล้วรอรับอยู่แล้วเนาะ
เออ ฮะ
อย่างกับพี่เนี่ยเป็นพวกศิลปินอะไรแบบเนี้ยเพื่อนผมก็หลายๆคน
อ่า ใช่
หนักกว่าพี่อีกเอาตรงๆเลย
โอ้ใช่ถูกต้องเลยอย่างเงี้ย
อย่างเสี่ยชัชเนี่ยยังมี
โอ้โห
หน่อกล้วยโอ้โหแค่นี้เนี่ย
ก็
เงินไม่หวัดไม่ไหวแล้ว
แค่ครึ่งวันนี่ผมก็มีกำไรอยู่
เอาวันนึงเกือบหมื่นนะครับวันนึงเกือบหมื่นเนี่ย
หักค่า เออ เออหักนู่นหักนี่แล้วใช่ผมก็ได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันจะเหนื่อยกว่างาน
ทุกคนทำอะไรได้เนาะ ครับ
ออกงาน โปรโมทเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันเรา
ครับ ครับผม
ก็มีพื้นฐานเราอยู่แล้วนะ เราไม่ ตรงนั้นน้อยเราก็ มาทำตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวก็เนี่ยวันที่ 26ก็ได้ไปแก
ครับ
คือเราบางทีเราก็ไม่ได้บอกใครก็ไม่งานเรามี มาสินค้ามาให้ถ่ายคลิป
ฮะ
ก็คือส่งเงินมา
ครับ
เสร็จส่งคลิปไปใช้ได้โฆษณาเข้าในเพจเรา
ครับ
เราก็ได้เงินปุ๊บเขาก็บอกใช้ได้ เราก็ไปตัดต่อเราก็มีรายได้ตรงนี้แล้ว
พูดถึงงานรีวิวใช่ไหมพี่
ใช่งานโปรโมทสินค้า
วันนี้นะครับ
เอออ๋อ
ทุกคลิปผมเนี่ยผมไม่เคยที่จะเอ่ยถึง TikTok ผมเลย
เออเออเออ
TikTok ผมมันมี2 TikTok ฮะ
เออใช่
TikTok ช่องแล้วที่หนึ่ง Channel ก็มีเพียงแต่ว่าช่องเก่าเลยโดนแบนไปแล้วเพิ่งจะเริ่มทำใหม่
เออ เออ เออ
แต่ TikTok งานผมพี่
โอ้ใช่
TikTok งานผมก็พลพงษ์พรหมเมืองลำนะครับ
เออ
ชื่อจริงนามสกุลจริงผม
เออ
หรือว่า PPC 2520วันนี้พี่ชัด
เออ
มีแฟนคลับด้วยเห็นไหม
ใช่
ผมก็ตกใจนะชีวิตผมไม่เคยเจอแฟนคลับอะไรแบบนี้นะ
อ่า
ที่เขามาหาพี่ชัดใช่ไหม
วันนี้ ใช่มาวันนี้
ไอ้ผมก็นั่งอยู่ผมก็ตกใจเพราะผมไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรที่แฟนคลับเข้ามาหาแล้วมาขอถ่ายรูปอะไรแบบนี้
เออ แล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าผมได้จะบอกว่ามีแขกมา
<laughs>
ผมก็ไม่ได้นัดแนะเนาะ
ครับ
เขาทางโน้นเขาก็ตั้งใจมาซื้อหน่อแล้วตั้งใจมาถ่ายรูปไป เอาไปให้
present ให้เจ้านายเขา
นายเขา โอ้พอมาเจอปุ๊บโอ้โห ผม
ดิ่งเข้าหาผมเลยผมตกใจ <laughs> ครับ
ยอมรับว่าหนึ่งนี่เป็นคนกว้างมากการ
เขาติดตามผมในด้านงานก่อสร้างของผม
ด้านก่อสร้าง
TikTok งานก่อสร้าง
ใช่คือ
แล้ววันนี้พี่ ถามเพื่อนผม
อืม
ขับรถมา มีสินค้าตัวหนึ่งสีทาบ้านแต่ผมไม่บอกว่า
อ่า อืม
สียี่ห้ออะไรนะครับเพราะว่า
อืม
เขาโทรมา
อ่า
ติดต่อให้ผมรีวิวสินค้า
อ่า
พี่เป็นตัวแรกเลยนะพี่
เลย
ชีวิตผมเพิ่งมีตัวแรกนี่แหละที่จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียก
เลย อ๋อ
ให้ไปรีวิวสินค้า
อ๋อเราเกี่ยวกับก่อสร้างด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เออ
สียี่ห้อหนึ่งเราไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรแล้วกัน
เออ
ก็เดี๋ยวก็ติดตามทาง TikTok ผมแล้วกันว่าผมจะใช้ จะโฆษณาสีอะไรนะครับแต่ว่าผมก็ปรึกษากับในด้าน พรรคพวกผมแล้วว่าเฮ้ยเราทำก่อสร้างเราใช้สียี่ห้อนี้อยู่
แสดงว่าอย่างนี้แสดงว่าพี่หนึ่งเป็นช่างก่อสร้างที่มีคุณภาพ
ครับ ถูก ครับผม
ไม่งั้นเขาไม่เอาสีมาให้
ใช่ครับ
โปรโมท
ใช่ครับตอนนี้มีเข้ามาตวงแล้วนะครับ
ใช่ไหมคือเออใช่ถือว่าเป็นทางที่ดีเลยละเนาะเออทางที่ดีเลยอ่า
ครับผมก็เดี๋ยวติดตามกันนะว่า ผมจะรีวิวแบบไหนอะไรยังไงแล้วสีนั้นยี่ห้ออะไรตอนนี้ผมอุบไว้ก่อนเนาะ
ใช่อืม อืม ใช่
นะครับก็ติดตามทางช่อง TikTok ผมแล้วก็
ใช่อ่า
พลพงษ์พรหมเมืองลำนะครับ
อืม
ชื่อจริงนามสกุลจริงหรือว่า
ครับ
พิมพ์ไม่ถูก P P โปแลนด์นะครับแล้วก็ C C C cat 2ตัวนะครับ P C C 2520พศเกิดผมครับ
ครับ ครับ
ติดตามกันนะครับ TikTok ผมนะฮะอ่ะ
ครับย้ำอีกทีเนาะ
ครับ
ว่าวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรอำเภอเมืองเนาะ
ครับพี่ ครับผม
เออเออเขตบ้านเสชัดเนาะนะครับ
อ่ะ สรุปอย่างนี้เลยนะครับ
อ่า
หลายๆคนที่เข้าใจว่าเสี่ยชัชตกอับเนี่ย
ครับ
ผมมาหลายรอบแล้วครับไม่จริงครับ
<laughs>
รายได้เขาแต่ละวันครับ
อ่าใช่
แค่แบบหน่อกล้วยเขาเนี่ยเกือบหมื่นนะฮะ
ครับครับ
อย่างวันนี้ผมไปช่วยพี่เขาลงไปช่วยเสี่ยเขาลง
ครับ
หน่อกล้วยที่ส่งลูกค้าเนาะ
ครึ่งค่อนวัน
เสี่ยชัชบอกว่าประมาณค่อนวันครึ่งวันแล้วกันเสี่ยชัชทำงานครึ่งวัน
ครับ ครับ
รายได้อยู่ตก 4,000 บาท
ใช่
แล้วเสี่ยชัชบอกว่าอะไรนะไม่ว่างนะจะไป
อืม
งานวันเกิด
งานวัน
อะไรนะที่
ไป ที่จะไป
ประจว
ประจวบ
บคีรีขันธ์นะครับ
ประจวบวันที่26อ่าเป็นงานวันเกิด
รู้ไหมฮะว่าลูกค้าของเสี่ยชัชเนี่ยคนที่ซื้อหน่อกล้วยเนี่ยเสี่ยชัชอยู่ก็พูดว่าไงเขาบอกว่าอย่านานนะ
อ่า
เฮ้ย อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเสี่ยชัชทำส่งทุกวันเขาก็รับทุกวันดิถูกไหมฮะ
<laughs> โอ้โห ใช่ คือพูดเอาตรงๆนะเสี่ยชัชมัน
ครับ
เป็นคนขุดหน่อเอง
ครับ
แล้วหน่อเราส่งได้หลายทาง
ครับ
เราไม่ใช่ว่าเอามาชำแล้วก็ส่งเอง
ฮะ
เราสามารถขุดแล้วไปส่งให้คนที่ชำเหมือนเรา
ครับ
มี3-4แห่งอยู่ในบริเวณที่มอไข่ของฝาก
ครับ
เราควบคุมหมดอยู่เลยนั้นควบคุมหมดคือหมายถึงว่า เราขุดปุ๊บส่งเลยได้ตังค์เลยถ้า เราก็แบ่งปันของเรามาทำเองมั่ง
ครับผม
แล้วโดยเฉพาะทั่วอาทิตย์นะคือในกำแพงเพชรเนี่ย พูดง่ายๆมันไม่มีใครเลียนแบบได้เหมือน มันเป็น
แสดงว่าพี่
ความสามารถเฉพาะตัว
ใช่แสดงว่าอยู่ในขั้นตอนการขุดหน่อเลย
อืม ใช่ตัวนี้ต้อง
วิธีการขุดของพี่
อ่า
คือคล้ายๆว่ามันมีมาตรฐานเหมือนกับก่อสร้างผมนี่แหละ
ใช่
คือผมทำงานเยอะเกี่ยวกับก่อสร้าง
อ่า
มันก็เหมือนกับพี่แหละผมคิดว่านะวิธีการขุดหน่อของพี่วิธีการเพาะวิธีการชำวิธีการจัดส่งลูกค้า
อืม ใช่
และอย่างหนึ่งพี่เป็นคนปากหวาน
ครับ แล้วก็
พี่ อันนี้ไม่ได้ยอนะพี่พูดกับใครเนี่ยอย่างพูดกับผมเนี่ย
อ่าอ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลย
พี่มีเสน่ห์ผมต้องกลับมาหาพี่เห็นไหมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพี่
ครับ ใช่ อ่า
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเพราะความซื่อของพี่
อ่าใช่
คำพูดที่ซื่อๆออกมา
บางทีอ่ะ
จากใจพี่อะเนาะ
อย่างขายหน่ออะบางคนคือเขามักง่าย
ครับ ครับ
หน่อเป็นหนอนแล้วก็ขายไปแล้วเราก็
นั่นไง
เขาก็ไปขาดทุนแต่อย่างเสี่ยชัชไม่ใช่คือต้องเอาของคุณภาพดีๆ
ครับ นั่นไง
ให้อันนี้ไม่ใช่พูดคุยหรืออะไรนะ
ครับ
อันนี้พูดอย่างจากใจจริงแล้วก็ทางสวนทางอะไรเนี่ยคือเขาก็ไว้ใจหมดทุกที่เพราะเราซื่อตรง
ครับ
บางทีไปขุดตรงไหนเจ้าของเขาก็ไม่เคยไปดูอะแต่เราซื่อตรงกับเขา
ครับผม
เราเขาเรียกซื่อกินไม่หมด
โคตรกินไม่นาน ถูกเผงเลยพี่เหมือนกับงานผมแหละพี่
ใช่
ก็อายกตัวอย่างง่ายๆอย่างที่พี่เห็นเนาะเพราะว่าถ้าผมจะเล่าไปเนี่ยพี่ก็คงไม่เชื่อหรืออะไรเอาตัวอย่างง่ายๆเลยวันเนี้ยมี
ครับ อืม
FC คนหนึ่งที่มาหาพี่แหละเผอิญรู้จักผมอะไรประมาณนั้นนะประมาณนั้นเลยครับ
ใช่ ผมก็งงงเลยคือ
นะครับ
เขาก็มาผมก็พูดง่ายๆคือผมนัดเขาแล้วอะนะ
ครับ
การที่เราคำพูดอ่ะคือนัดใครอ่ะขอให้ตรงคำพูดผมนี่ตรงคำพูดนัดกี่โมงก็ต้องมา
ฮะ ครับผม ครับ
พาเขามาถึงบ้านเขาอยากรู้จักรู้ที่เพาะชำหน่อด้วยอะไรด้วยแล้วก็พามาก็ตื้อเนาะก็เหมือนก็รุ่นก่อนอ่ะ คนงาน ผมเคยโดนยกเขานะ
โอ้โห ยังไงฮะ
รถฟอร์ดคันเนี้ย
ครับ
ก็เพราะว่า คำพูดคนซื่อนี่เนี่ย
ฮะ
มันเคยมาทำงานอันเนี้ยนะพูดถึงนะตอนนี้ยังติดคุกอยู่เลย ลักของไม่หมดเลย ผมถามว่าพี่อยู่ไหน คนมาขอทำงานนี่เนี่ย
ครับครับ
แต่ว่าก็มาเคยมาทำงานมา5 ปีอะนะ
ครับ
แต่ตอนหลังเราไม่รู้ว่ามันนิสัยยังไงมาขอทำงาน
ฮะ
พอเราบอกว่าโอ้ยคุณนออยู่ไกลกลับมืดเนี่ย มันเริ่มลงมือยกเข้าเลย
เข้าบ้านเราเลย
เข้าบ้านเลยตอนนี้ติดคุกอยู่ตอนนี้ก็ต้อง
โอ้โห อ๋อพี่เอาเรื่อง
ทาง เอาเรื่องก็คือ สืบเองจับได้นะจับได้ก็คือเอาตำรวจไปล้อมจับดีนะเอารถฟอร์ดมาคืน
ครับ โอ้เอารถไปด้วยเอารถไปด้วยเหรอ
เอา กรณีเนี้ยพูดง่ายๆคือ ถ้าเอาไปออกคลิปนี่คือหน้าขำนะ มันเอารถฟอร์ดไป
<laughs> ฮะ
พังบ้านเข้าไปเอารถกุญแจเจอกุญแจรถฟอร์ดเอารถฟอร์ดไป
ครับ
แล้วก็ขนพวกเครื่องรถเครื่องอะไรเครื่องมือใช้ไฟฟ้าขึ้นรถไปหมดเลย
โอ้โห
แล้วก็เอารถฟอร์ดกลับมาคืน
อืม
มีอย่างนี้ด้วยนะ
เดี๋ยว ทำไมเอามาคืนอ่ะ
ก็มันก็คงกลัวไปไม่รอดอ่ะแต่กุญแจไม่คืน
<laughs> เอามาคืนแบบไหน
ก็คือ มันเอาวิ่งไปเอาของที่ขโมยอ่ะไปลงปุ๊บ
ครับ
แล้วเอารถมาคืน แต่นี่ที่รู้อ่ะคือจับกล้องวงจรทุกจุดทุกจุดได้ว่าเอาลักรถไปกี่
อืม
เวลาไหนแล้วก็มาคืนเวลาไหน
ครับ
อันนี้มันก็พอรู้เบาะแสก็เลยเอาตำรวจไปล้อมจับ
ผมพอเดาได้พี่คือของบ้านพี่เยอะ อ่ะและไอ้ขโมยคนเนี้ยมันไม่สามารถที่จะไปได้
ใช่ ใช่
มันก็เลยยืมรถพี่ไปก่อน
เอารถไปก่อน
อ่ะขโมยของพี่ใส่รถ
<laughs> ไม่น่าเชื่อแต่รถมันจอดผิดที่นะ
<laughs> แล้วเอารถมาคืนพี่ อ่า
เราจอดไว้เอาหัวออก
ครับ
แต่มันมาคืนเอาหัวเข้า
อ๋อ
เรากลับมามืดเนาะก็ขุดเนาะเอ้ารถทำไมจอดงี้
ครับ
ที่ไหนในบ้านพังหมดเลยอันนี้ก็แจ้งตำรวจมา
<laughs> อ่ะฟาดเคราะห์ไปนะพี่เนาะ
ใช่ฟาดเคราะห์
อ่ะครับ อ่ะวันนี้ก็หอมปากหอมคอเนาะ
ครับ
นะครับก็ขอบคุณพี่ชัด
ครับผม
สำหรับมือนี้นะพี่เนาะ
ครับ
ผมก็จะมาอาศัยฝากท้องบ่อยๆ
ได้ได้ครับ
เนาะเพราะว่าเราก็ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันแล้ว
ยังไงก็โทรหากัน
เนาะ ครับพี่
ตลอดเพราะว่าผมเป็นคนกันเองอยู่แล้ว
ครับผม ครับครับ
เหมือนเราก็เหมือนพี่น้อง
ก็ บ้านพี่ผมก็รู้ละ
ใช่
เข้าออกได้แล้วนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ผมด้วยเนาะอ่ะ
ครับผม หนึ่ง
ผมแล้วแต่หนึ่ง Channel เสี่ยชัด
ใช่เสี่ยชัดก็
ฝากเลยครับพี่
ป๋าชัดหน่อกล้วยนะครับป๋าชัดหน่อกล้วยใน YouTube นะครับก็
นะครับ
ใน TikTok ก็ป่าชัดหน่อกล้วย
ครับ
ในเพจเสี่ยชัชสายเปย์ช่องจริงนะครับ
ช่องจริงครับผม
มีอยู่แค่นี้นะครับ
ครับอ่ะผมฝากอีกหนึ่งช่องทางของผมก็คือ
ครับ
TikTok นะเนาะ
ครับ
พลพงษ์พรหมบึงลำนะครับ
ครับ
หรือว่า PPC
อ่าอ่า
2520นะฮะ TikTok ผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
TikTok ช่อง YouTube ก็คือแล้วแต่หนึ่ง Channel นี่แหละเนาะเป็นช่องใหม่นะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณนะครับ
ครับผม
พวกเราไปก่อนเนาะสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ